สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมไมค์อีกแล้วนะครับวันนี้ก็ผมจะมาถอดชิวออกนะครับอยากให้มันกลับเป็นทรงเดิมนะครับก็คือ ตัวหน้ากากเนี่ยตัว ครอบไฟเนี่ยเขาจะ slope ไปกับถังน้ำมันเลยนะครับคือตามสไตล์ Naked เนาะก็คือ ถ้าเราถอดตัวนี้ออกเนี่ยก็จะรับลมเต็มๆนะครับ ตัวนี้ก็ช่วยบ้างนิดนึงนะครับอาจจะไม่ได้ช่วยเยอะเพราะว่าไม่ได้สูงมากนะครับถ้าสูงมากเนี่ยจะช่วยเลยแต่นี้ก็มีช่วยบ้างนะครับตรง ลมมันก็จะขึ้นไปผ่านถึงประมาณหมวกกันน็อกนะครับอันนี้ ลมมันก็จะตัดหน่อยเนาะแต่ว่าถ้าเราถอดออกปุ๊บก็จะรับลมแบบเต็มๆตามสไตล์รถ Naked นะครับแต่ผมชอบทรงเดิมนะครับเพราะว่า พอถอดตัวชิวเนี่ยออกตัวหน้านี่ก็จะ slope ไปกับตัวถังน้ำมันก็จะสวยนะครับอารมณ์ประมาณคล้ายๆ Street Fighter นะครับประมาณนั้นนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะมาถอดชิวกันเลยนะครับ ตัวชิวนี้ก็จะเก็บไว้นะครับถ้าเดินทางไกลจริงๆก็จะกลับมาใส่นะครับแต่ว่าถ้าขี่เล่นแถวบ้านไม่ไกลสัก ไม่เกิน400โลอะไรเงี้ยระยะทางไปกลับเนาะก็พอถอดออกได้นะผมว่าถอดได้ ลมมันก็ไม่ได้ตีหนักมากนะเคยขี่ของรุ่นน้องที่ไม่ได้มีชิลแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ช่วยบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะเนาะถ้าจะเอาแบบ ไม่โต้ลมเลยต้องใส่แบบ ชิลคล้ายๆกับพวก รถ touring นะครับมันจะใหญ่ๆเลยนะครับ อันนี้ผมก็จะถอดออกก่อนเนาะ ชอบทรงเดิมนะครับเพราะว่า มันดูสปอร์ตนะครับแล้วก็ดูเป็น Street Fighter นะครับต้องใช้หกเหลี่ยมเนาะ หกเหลี่ยม2เบอร์นะครับ ก็ขันออกง่ายๆเลยนะครับ โอเคมี4ตัวนะครับที่ยึดตัวชิลตัวนี้นะครับ ตัวน็อต ก็ขันออกให้หมดนะครับ4ตัว น็อตจนเป็นสนิมแล้วอ่ะ โอเค ต่อมาเราก็จะยกชิลออกนะครับ นี่ออกมาแล้วครับตัวชิล โอ้โหแล้วดูทรงครับเป็นไงครับ ออกไปทาง Street Fighter เลยทีนี้พอถอดชิลออกนะครับ มันจะคนละ feel ละ โอ้โหดูสวยนะ ผมยอมโต้ลมหน่อยๆแล้วกันเนาะมันดูดีนะ แต่ชิลนี้ผมก็จะเก็บไว้นะ ต่อมาก็จะเป็นขา เอาไว้ใส่ชิลนะครับแล้วก็ขันน็อต4ตัวนี้ออกเลย โอเค แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะครับ ก็มีแค่หกเหลี่ยม2เบอร์นะครับ ที่ต้องเอามาขันนะครับ มันดู slope แล้วก็ดูสวยนะครับ ตามถังมาเลย โอเค แล้วก็ต้องเอาน็อต4ตัว ที่ใส่ตัวขาใส่ชิวมาใส่กลับคืนนะครับ โอ้ดูหล่อมากเลยอะถอดชิวออก คนละ feel เลยอะ ถ้าใส่ชิวมันก็จะออกไปทางรถ touring นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าถอดชิวออกแล้วเราไปลองขี่เนี่ย เสียงไมโครโฟนลมจะเข้าไหมนะครับ เพราะว่าปกติผมใส่เป็นชิวตัวเนี้ย ที่พี่ก๊อฟเขาแถมมากับตัวรถนะครับให้ ไม่รู้ว่าเสียงลมจะดังขึ้นเยอะไหมนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็เริ่มกลับมารับลมเต็มๆแล้ว จากที่มีชิวมาบังลมให้นะครับ โอ้โห แต่ว่าทรงมันสวยจริงครับ บ่งบอกความเป็น MT เลย โอ้โห ก็รู้สึกเหมือนลมจะตู้กว่าตอนไม่ใส่ชิวนะครับ แต่ตู้ไม่มากนะ ส่วนตัวก็ยังขี่ได้นะผมว่า มาดูทรงครับ โอ้โห แบบ หล่อเลยอะ กลับไปเป็น09แบบปกติเลย อูหน้ามัน slope แบบ Street Fighter เลยอะครับ เท่เท่เท่แต่ก็ยอมแบบโต้ลมหน่อยนะกัน ใช้ได้เลยครับ ทรงกลับมาหล่อเลยอะ โอเคก็เดี๋ยว วนๆอีกสักนิดแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเลยสุดถนนนี้ก็พอแล้วนะครับ ขี่ลอง feel ไม่รู้ว่าเสียงลมจะเข้าเยอะกว่าตอนใส่ชิลไหมนะ ถ้าใส่ชิลมันก็ช่วยในเรื่องการตัดลมอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือไม่มีชิลไม่มีอะไรเลย มีแค่เรือนไม้ตรงเนี้ยจุดเดียวที่มาโต้ลม นอกนั้นตัวเราก็โดนลมเต็มๆนะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ถอดชิวแล้วนะครับ กลับมาทรง Naked Street แล้ว